วันนี้ป้านกน้อยก็พาหลานๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวชุมชนสายน้ำชวดบัวของเราค่ะ
สองฝั่งริมแม่น้ำสวยมากเลยค่ะ
ไปก็คิดเหมือนเตยเลยชุมชนบ้านดอนยอของเราน่าอยู่มากเลยค่ะ
ที่ชุมชนของเราทั้งสวยงามและน่าอยู่ ก็เพราะว่าได้รับความร่วมมือกับคนในชุมชนเนาะเราจะมีการประชุมรวมแสดงความคิดเห็นโดยใช้หลักประชาธิปไตย หรือที่เรียกว่าการประชุมประชาคมหมู่บ้านนะคะ
ที่โรงเรียนของอินพี่ๆสภานักเรียนก็เคยให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยเหมือนกันค่ะ
ประชาธิปไตย ประกอบด้วยคำว่า ประชา หมายถึงหมู่คนคือปวงชน กับคำว่า อธิปไตย หมายถึงความเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นคำว่าประชาธิปไตยจึงหมายถึงความเป็นใหญ่ของปวงชน หรือรูปแบบการปกครองให้สิทธิประชาชน ในการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางการเมือง การปกครองประเทศ โดยยึดเสียงข้างมากเป็นสำคัญ
การเลือกตั้งประธานนักเรียนก็ใช้หลักประชาธิปไตยยึดเสียงข้างมาก เพื่อหานักเรียนที่เหมาะสมมาทำหน้าที่ประธานนักเรียน
เด็กๆจ้าตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากบ่อบัวแล้วเนาะ แล้วก็ป้าน้อยจะพามาเที่ยวมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของคนในชุมชนนะคะ
วันนี้นะคะก็ได้เห็นความสวยงามและสถานที่ดีๆ ในชุมชนของเราเต็มอิ่มเลยค่ะ
แก้มกับอินยังได้รับความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยอีกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ และยังเป็นการยอมรับเสียงส่วนใหญ่และอย่าลืมรับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณป้านกน้อยด้วยนะคะ ที่พาพวกเรามาเที่ยว One Day Trip ที่สนุกและได้ความรู้กลับไปอีกด้วยค่ะ
ก็ในชุมชนของเรานะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้อีกมาก เอาไว้คราวหน้าป้านกน้อยจะพามาเที่ยวใหม่นะคะ
เย้ ได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย